สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับต๊อกนะครับ Application Engineer ครับ วันนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการโหลดเพลงนะครับ ลงไปในแต่ละ deck นะครับ ให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการทำ Beat Sync โดย auto เลยนะครับ มาให้ชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือเราก็ select demo track มานะครับ หรือว่าจะเพลงอะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ แล้วกดตรงคำว่าโหลดนะครับ กด play ดูครับผม เลื่อน fader ขึ้นนั่นเองครับ คราวนี้เป็นการโหลด demo นะครับ track ที่ 2 นะครับ เข้ามาที่หัว deck 2นั่นเองครับ กดโหลดเหมือนกันครับ เราจะสังเกตว่านะครับเพลงของ track ที่ 2 นะครับ beat จะไม่เท่ากันกับ track 1นะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม beat sync นะครับ ให้ beat เท่ากันทั้ง 2 track ครับ กด play ดูครับ แค่นี้นะครับทั้ง 2 deck นะครับ ระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ beat ก็เท่ากันแล้วนั่นเองนะครับ ง่ายมากเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสาธิตการโหลดเพลงและการทำ beat sync ครับ ง่ายมากๆเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม